สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันตอนบ่ายๆมาเลี้ยงงัวจ้า มาเลี้ยงงัวจ้ามื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเก็บเห็ด ปล่อยงัวมากินหญ้าจ้าแดดดี ไปเบิ่งงัวกันเลยนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้อยู่โชคอัญชลีฟาร์มมีงัวเหลืออยู่นี่เก้าตัวเด้อจ้าพี่น้อง นี่แม่ อันนี้แม่ลูกเมียจ้ะแม่ท้องแล้วเจ็ดเดือน สูงใหญ่ ความสูง น่าสิร้อยสี่สิบอยู่จ้ะ ร้อยสี่สิบบวกอยู่ อันนี้ลูกสาวเพิ่น ติดโบสทั้งแม่ทั้งลูก แม่เพิ่นกับลูกที่สามจ้ะในท้อง ตัวนี้แม่ขาว แม่ขาวนี่เลี้ยงมาสองปีแล้วจ้ะ นั่นลูกชายเพิ่น ลูกเพิ่นลูกอันดามันสองศูนย์หนึ่งจ้ะ ตัวนี้ก็ออกลูกใหม่ ออกวังวันที่สิบสองเมษาจ้ะ ได้ลูกชายอีกไหม แล้วก็มีแม่นาง สองตัว มีแม่นางสองตัวจ้ะ
หวานช่วย หวานบลุกไอ้โน่ไม่มาเหรอ
เล็มหญ้าอ่อนจ้ะ กำลังเล็มหญ้าอ่อน ปล่อยเล็มหญ้าอ่อนตอนบ่ายๆ นี่ลูกแม่เพิ่นกับลูกชาย สำหรับมือใหม่นะจ๊ะ กำลังอยากหา งัวเลี้ยง แวะมาเบิ่งมาชมได้ที่โชคอัญชลีฟาร์มนะจ๊ะ ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น แวะมาเบิ่งมาชมกันได้จ้ะ มีงัวเข้ามาตลอด สำหรับตัวนี้แนะนำเลยจ้ะสำหรับคนทุนหน่อย แม่นาง อายุสิบเอ็ดสิบสองเดือนจ้ะ เรือเรื่องดี ราคากะ สาม สามสิบกว่าหน่อยๆ นะคะต่อรองได้นะจ้ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็มา ลงคลิปสั้นๆให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า